สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับผาน 7 CMT ครับ ผาน 7 CMT ครับตัวนี้ก็ ใบเต็มๆนะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับรถไทยฟอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทครับ 25,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ 25,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้เลยนะครับ ราคาถูกๆครับ ใครหาอยู่นะครับหาไปใช้งานก็แวะเข้ามาดูได้ครับ แวะเข้ามาดูได้ครับ ของถูกๆนะครับ ของดีมีน้อยครับ ผาน CMT นะครับผาน 7 นะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับ 25,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลนะครับ ก็ เบอร์โทรครับ 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ